ทันทีที่ลูกเป็ดไข่เดินทางไปถึงบ้านท่านนะครับ ถ้าไปถึงช่วงเช้านะครับ สามารถให้น้ำได้ทันทีครับ เพราะว่าธรรมชาติของเป็ดนะครับ ไม่ได้กินน้ำมาช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ในกล่องร้อนอุณหภูมิของร่างกายสูงนะครับ ก็หลังจากให้น้ำก็จะทั้งกินทั้งเล่นด้วยครับ กินแล้วก็ใช้ปากเนี่ยแบบดึงน้ำมาแล้วก็ทำให้ตัวเปียกนะครับ คือทั้งกินทั้งเล่นนะครับ ถ้าเล่นน้ำในตอนเช้านะครับ สักพักแดดก็ออกอุณหภูมิภายนอกสูง ลมพัดหน่อยเดี๋ยวตัวก็แห้งครับ แต่ถ้าให้น้ำในตอนเย็นแล้วก็ปล่อยเป็ดออกจากกล่อง หลังจากหลังจากที่เป็ดเล่นน้ำตัวเปียกแล้ว ขนมันแห้งยากเพราะว่าพอเริ่มค่ำเนี่ยอากาศก็หนาวนะครับ เป็ดก็จะนอนซบกันนอนหนาวนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้เกิดความเสียหายในการเลี้ยงได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ควรจะให้กินน้ำตอนเช้าถ้าในครั้งแรกที่รับมานะ คือหมายความว่าปล่อยให้มันเดินในคอกได้เลยในช่วงเย็น ถ้าเป็ดถึงช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นเนี่ยปล่อยให้มันเดินในคอกได้เลยนะครับ น้ำยังไม่ต้องให้คำว่าบ่ายนี่หมายถึงบ่ายหลังจากบ่ายสามไปแล้วนะครับ แต่ถ้าบ่ายโมงเที่ยงเนี่ยให้น้ำปกติได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงเขาเล่นแล้วสักพักตัวเปียกขนเขาก็แห้งอยู่ดีนะครับ นี่คือคำแนะนำสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ